นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยกรณีที่มีการรายงานว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับประเทศไทยและอาจจะมีการใช้วิธีพิเศษเพื่อไม่ต้องถูกจำคุกโดยระบุว่าไม่ได้มีใครห้ามนางสาวยิ่งลักษณ์กลับประเทศแต่ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งอยู่ที่ตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่การทำอะไรหากไม่ถูกต้องก็ต้องเกรงใจประชาชนบ้างเพราะหลักกฎหมายบ้านเมืองยังมีอยู่จึงขอเตือนไว้ทั้งนี้ตนไม่ได้มีอะไรอคติทั้งสิ้น นายจุรินทร์บอกด้วยว่าไม่ทราบกรณีการกลับมาของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์มีการดีลหรือประสานกันมาตั้งแต่แรกหรือไม่ซึ่งตนมองปรากฏการณ์นี้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่รักความยุติธรรมเช่นเดียวกับคนจำนวนไม่น้อยในประเทศไทยตนเชื่อว่าอยากเห็นถูกเป็นถูกอยากเห็นผิดเป็นผิดเพราะเคยออกกฎหมายล้างผิดแล้วสุดท้ายบ้านเมืองเสียหายยับเยินมาแล้วต่อพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมฉุกเฉินขออย่าทำให้ซ้ำรอยอีกนี่คือหัวใจสำคัญ